สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี
กลับมาสวยกลับมาจิงส์กันต่อ ซึ่งในตอนนี้ดีเจเดย์และสองสาวสุดเพี้ยนยังรักษาความโชคดีเอาไว้ได้ เรามาดูกันต่อสิว่ายังจะรักษาความโชคดีไว้ได้อีกนานแค่ไหน
เกมต่อไปครับ ขอเรียนเชิญจิ้งแมนมาเลย
และในตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเตรียมรับโชคชะตาแห่งความสวยกันอีกครั้ง
Coffee or tea?
ผมชอบมากเลย เอาขออีกทีได้ไหม
ทำไมคะ
ขออีกที
เอามาพี่กุ๊ก
สามสี่ Coffee or tea?
ปกติเป็นผู้หญิงผมจะรักมากเลยนะ
ได้ความฮาเต็มที่แต่ผมขาดไปหนึ่งคนฮะ
อะไรคะ
คุณเบิร์ตฮะ
แบบเรา Coffee or tea?
Coffee and tea
เจ๋งอ่ะ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาแกล้ง นี่คือชีวิตจริงของเขาเลยครับ ไม่ได้แกล้งอะไรนะ
แค่เปิดชื่อบทลงโทษก็หาแล้วอะต่อฮะคำสั่งขอคำสั่งครับ
ไปดู วี ที อาร์ กัน
และเมื่อได้รับคำสั่งทุกคนถึงกับงงว่า วี ที อาร์ อะไรทำไมต้องไปดู ดูแล้วได้อะไร ก็ได้รู้ไงว่าใครจะรอดหรือจะซวย เอาถ้าพร้อมแล้ว Jinx Man เชิญเปิด วี ที อาร์ ได้เลย และเมื่อตอนเช้าที่พิธีกรและแขกรับเชิญกำลังเดินเข้ามาถ่ายทำกันอยู่นั้น ก็ได้มีอุปสรรคมาขวางตรงประตูทางเข้า อุปสรรคนั้นก็คือคนจรจัดที่เป็นหน้าม้าของเรานั่นเองครับไปดูกันสิว่าพวกเขาจะใช้วิธีไหนเข้าไปในสถานที่ถ่ายทำรายการได้ และเหยื่อคนแรกของเราก็คือน้องยีนส์นี่เอง
เออพี่คะ ขอหลบนิดนึงได้ไหมคะไม่กล้าข้ามพี่ไป
ไปเลย
คุยเขาด้วยเหรอ
คุยพี่คะพี่คะ
เอาแล้วสิครับนี่ขนาดหน้าม้าของเราบอกให้เดินผ่านไปได้น้องยีนส์ก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปนี่ถึงขั้นต้องโทรปรึกษากับทีมงานเลยทีเดียวสุดท้ายแล้วก็เดินข้ามหน้าม้าของเราไปอย่างไม่ใยดี
ไม่สนใจ
เหยื่อรายต่อไปก็คือดีเจดอสนั่นเองนี่ขนาดเป็นพิธีกรแต่ยังไม่รู้ว่าคนจรจัดที่นอนอยู่นั้นเป็นหน้าม้าพี่แกก็ได้แต่สงสัยว่าใครนะแต่สุดท้ายพี่แกก็
ผมเห็นผม
พี่ดอสไม่สนใจอ่ะ
เพราะผมเจอคนแบบนี้บ่อยไงผมก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่ะแล้วพักกุ้งทำอะไรอ่ะ
มาแล้วหนุ่มสุดพังที่ยกก๊วนมาเป็นแพ็คคู่แต่ถ้าหนุ่มพังมาปะทะกับหนุ่มจรจัดอะไรจะเกิดขึ้น
ข้ามสอง step ด้วย
เออเขาไปเขาไปแบบนิ่งๆนะ
ไม่เชื่อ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 สายตาตนเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงชายสุดพังข้ามไปแล้วยังไม่สนใจเดี๋ยวเราข้ามไปดูน้องกุ๊กไก่กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวนี่ใครอ่ะนี่อาม่าที่ไหนอ่ะ
ตัน
เออ
หลบหน่อยสิ สองทาง
นะครับเออ
เออเออหลบหน่อยหลบหน่อย
เราไป แต่มารยาทดีนะเขาก็ต้องบอกให้ให้หลบก่อน
นี่ใครถามคนข้างๆด้วย
หลังจากที่เจรจาไม่สำเร็จวิธีต่อไปของน้องกุ๊กไก่ก็คือ
อ้าว ทำไมเขาหลบเขาไม่หลบอ่ะ เดไปไหนมาขายของเสร็จแล้วรีบมาเหรอ ดูดิตะกิดด้วยอ่ะกล้าจับเหรอ
เฮ้ยน้องไม่กล้าจับอ่ะ
เราแอบกลัวเขาไง
ครับหลบแป๊บนึง มีเหล้าหน่อยวะ
อ้าวดีเจเดย์สกิดให้พี่คุณจรจัดช่วยหลบทางให้แต่พอเขาจะหลบให้แม่ดีเจเดย์ก็ดันข้ามไปก่อนซะนี่แล้วเมื่อกี้จะสกิดขอทางเพื่ออะไรกันล่ะครับดีเจเดย์
ตัวอะไร
เรียบร้อย วี ที อาร์
เฮ้ยแต่ตอนมาตกใจคือเพราะว่าแบบเหมือนพี่เขาบอกแล้วว่าเอ้ยตอนเช้าคนอื่นก็เจอแบบนี้เหมือนกันเขายังไม่ไปอีกเหรอเราก็แบบ
เออเออใช่พี่
แปลว่าเขาเป็นเราคิดนะคนบ้าเจ้าถิ่นอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันไปตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่แต่แต่ประเด็นคือแบกอะไรมาเอาเอาของมาขายเปิดท้ายหรือไงเนี่ย
เฮ้ยแต่ผมอยากรู้อย่างหนึ่ง
อะไรฮะ
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนี่ใครอะฮะ
ที่เป็นใส่แว่น
ใช่ใส่แว่นอย่างเงี้ยฮะใครอะฮะมารายการเรา
ซิมซิมซิมหน่อยนะ
เออ
เฮ้ยเขาดูดีนะว่าปะ
เอาคนนั้นมารายการเราเหรอฮะ
มา
มา
เขามาส่งของ
มาส่งของ
คือเอาพูดง่ายแต่งกับไม่แต่งนี่ห่างกันเยอะเลย
ดู วี ที อาร์ ไปแล้วเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ถามจิ้งแมนดีกว่าฮะว่ายังไงครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ใครจริงฮะใครจริงครับเปิดเลยฮะ
แล้วไงอ่ะ
คนจาก วี ที อาร์ คนที่จริงก็คือ
คนล้มอย่า
ข้ามแต่คุณข้ามคุณเลยจริง ก็ข้ามทุกคนมา
สรุปว่าเกมนี้จริงทุกคน
แม่แม่งานนี้ดูท่าทางแต่ละคนจะดีใจที่มีเพื่อนร่วมซวยกันหมดทุกคนและถ้าจิงส์แมนเปิดคำสั่งต่อไปล่ะพวกเขาจะยังดีใจกันอยู่หรือเปล่าต้องไปดู
เอาเท้าแช่น้ำให้ชาชาเย็นๆส่วนปากก็ดูดดื่มชาเย็นให้เย็นไปถึงหัวใจ
โอ้โหช่างเป็นบทลงโทษที่แสนสบายอะไรสักขนาดนี้ก็แค่เอาเท้าแช่น้ำเย็นเย็นแถมยังได้ดูดชาเย็นอีกรับรองว่าเย็นไปถึงชาติหน้า <laughs> เย็นสบายอย่างแน่นอน
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอากินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ไม่ไหวอ่ะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าบทลงโทษนี้จะไม่สบายอย่างที่คิดซะแล้วเพราะหลังจากที่พวกเขาได้ดูดชาเย็นเข้าไปก็ทำเอาตัวเย็นชาไปทั้งตัวและแบบนี้พวกเขาจะผ่านบทลงโทษนี้ไปได้หรือไม่
เงาโอ้
อา
ไม่มีความรู้สึกแล้ว
ยิ่งกว่าตะคริว
อ่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยคนละหนึ่งจริง
ต้องขอบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่สำหรับ The Jinx เพราะไม่เคยมีคนซวยทีเดียวพร้อมกันหมดทุกคน ถ้าพร้อมใจกันสักขนาดนี้ก็รับไปเลยคนละหนึ่ง Jinx นี่มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจหรือเสียใจกันแน่เนี่ย
เฮ้ยตื่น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 
ชาไปทั้งตัวแล้ว
ชายันปาก
โอ้โหเออชาจริงๆไม่ไม่ไม่นึกว่ามันจะทรมานขนาดนี้นะ
เนี่ยตอนนี้ออกไปให้รถเมล์ทับยังไม่เป็นไรเลยเนี่ย ไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยลูกเอ้ยขยับหน่อยเว้ย
อ้าวตอนนี้มาต่อเกมต่อไปดีกว่า และบทลงโทษเกมนี้คือ
คือ
สปาหน้า
สปาหน้า
ไม่ได้มาแต่งหน้า
แค่ชื่อก็ไม่อยากทำอะไร
เอาและสปาหน้าแต่ไม่ใช่สปาต้านะครับ
โอเคปะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไหม
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
โอเคไหม
อันนี้ไม่ต้องก็ได้
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดห้าบาทสิบบาทพี่เบิร์ดก็เล่นนะ
พี่ผ้าเหมาะมากกว่า
อะไร
หมักมิทีนอะไรอย่างเงี้ย
หมักอะไรนะ
หมักนะ
หมักมิทีน
หมักมิทีนคืออะไร
อะไรของมันวะ อ่ะต่อเลยต่อเลย
อ่ะมาดูดีกว่านะฮะคำสั่งของเราครับเชิญฮะ
หมุนขวดเสี่ยงโชค
มาแล้วมาแล้วกับขวดแห่งความสวยจะไม่ให้สวยได้ไงถ้าหมุนขวดไปหยุดที่ไกลคนคนนั้นก็ต้องรับชะตาแห่งความสวยไปเช่นกันเอาถ้าพร้อมแล้วเชิญหมุนขวดเพื่อหาคนสวยกันดีกว่า แม่ความสวยจอดอยู่ตรงหน้าสักขนาดนี้จะรออะไรอีกดีเจดอสไปดูบทลงโทษกันเลยดีกว่า
อะไรอ่ะ
โดนเค้กปาหน้า
เอาวันเกิดเหรอครับเนี่ย Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
สำหรับคนที่จะมามอบเค้กวันสวยให้กับดีเจดอสเป็นคนแรกนั่นก็คือน้องกุ๊กไก่ของผมนั่นเองไม่รู้ว่าน่ารักสักขนาดนี้จะปลานีหรือปลาหน้ากันแน่
พร้อมนะ
เป็นชิ้นไฮไลท์ของวันนี้เลย
ไม่ได้ตั้งใจเลย
คือมันมีความรู้สึกว่าเหมือนจานมันบาดหน้าผมอะ
ผมขอโทษนะครับ
กราบดีกว่ากราบเลยดีกว่า
เจ้าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดแล้ว
โอแมนบอ
โอ้โห อีหลีบออีหลีบอ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนะ
แล้วเดี๋ยวมันต้องมาอยู่ที่หน้าพี่ดอสนะ
โอ้
ผมปาไม่ค่อยแม่นนะพี่แต่ว่าเอาเลยนะ
อุ้ย เรียกได้ว่าเข้าเข้าตรงนี้กระหม่อมแล้วไข ไขลานบินเข้าไป
โอ้ยมันเป็นเกมที่สุดยอดที่สุดแล้ว
เฮ้ยบ้านกลับทางไหนเนี่ย
หล่อ
ปาเลยปาเลย
ปาเลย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 
เข้าปากปากปาก เข้าปากด้วยเออ
ญาติผู้ใหญ่ผมแล้วสิ
อะไรอ่ะ
ตาผม แม่ทีมงานก็เข้าใจหามานะครับเค้กวานิลาวานิลาก่อน ขอวัดก่อนนะฮะปึ๊บ
เออวัด
อ่า ทำไมเราไม่โดนเกมนี้เค้กอร่อยเหลือเกินน่ะ
งั้นเปลี่ยนไหมงั้นเปลี่ยนไหม
ไม่เป็นไร
อ้าว
หนึ่ง และคนสุดท้ายเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เอาละครับจากมิตรภาพที่เคยสร้างกันมานานจะสามารถทำให้ดีเจดอสรอดจากการปาเค้กของดีเจเดย์ไปได้หรือไม่แต่ดูจากความพร้อมของดีเจเดย์แล้วผมคิดว่า ไม่น่ารอดนะดีเจดอสเฮ้อ
ผมถามก่อน
มันตัวอะไร
หลังจากสี่ท่านปามาคุณความรู้สึกว่าไงบ้างฮะ
กูขออย่าลีลาได้ไหม
อ๋ออย่าลีลาเหรอได้ครับได้ครับ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวผมบอกให้ผมบอกให้
โอ้ช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือปาดอ๋อช่วยปาดช่วยปาดนะช่วยปาดเออ
แว่นไม่เห็นแล้วอ่ะแว่นอ่ะ
ต้อนรับและปลอบขวัญปลอบใจ
ปลอบใจหน่อย
แต่ดูแบบหน้าผ่องขึ้นนะฮะ
ผ่องไหม
ดูแบบเหมือนแบบมีเคลือบอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้รู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวมองไม่ถูกแต่หน้าผมโอเคขึ้นนะ
โอเคโอเค
ค่ะ
หลังจากที่โดนเอาเค้กปาหน้าทำให้ดีเจดอสหน้าใสเค้กแถมด้วยความสวยเพิ่มไปอีกหนึ่ง Jinx ในตารางแต่เอ๊ะรู้สึกว่าดีเจดอสจะนำมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนี้ของรางวัลก็จะตกเป็นของคุณผู้ชมทางบ้านไปเลย คำถามมีอยู่ว่าบทลงโทษที่ดีเจดอสโดนปาเค้กในวันนี้มีชื่อว่าอะไรทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ห้าห้า นะครับสำหรับผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องเป็นลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ก็จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษประจำสัปดาห์นี้ไปครอบครอง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณกาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าและสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทร หนึ่งสี่หนึ่งสาม
อ่ะเป็นไงบ้างรายการของเรา
สุดยอดครับนะฮะมีโอกาสจะมาอีกนะฮะมาโชคชะตาเรียกว่าท้าโชคตัวเองว่าโชคตัวเองเด่นแค่ไหน
ครับ
ขอหนึ่งคำจากคุณเบิร์ตฮะก่อนกลับบ้าน
ดีใจครับที่ได้มารายการนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยจริงจังไปเปล่า
สุดยอดเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงจังไปเปล่า
สนุกเฮฮา
โอ้โหจืดจริงจังอะไรขนาดนี้
ปาร์ตี้ได้แกล้งพี่
นี่ อะไรวะ
เอางี้ดีกว่า
ครับผมยังไงวันนี้
ให้ฝากผลงานดีกว่า
ฝากผลงานก่อน
ครับ
ก็สำหรับกุ๊กไก่กับน้องยีนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะสารแนชาแนลนะคะ รายการดุนดารานเองนะคะ
ใช่แล้ว ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะผลงานของพวกเราสารแนชาแนลค่ะ
ถูกต้องฮะอ้าวสองหนุ่มมาเจนต้าฮะ
ครับ ตอนนี้มาเจนต้ากำลังจะทำอัลบั้มใหม่นะครับ ตอนนี้ซิงเกิลใหม่กำลังจะออกแล้วนะครับ เข้าห้องอัดอยู่นะครับ ชื่อเพลงยังไม่ได้ตั้งเนื้อไม่ได้เขียนรอแป๊บหนึ่งนะครับผม
มันกำลังจะเข้า
มาอย่างแน่นอน
เอาเอาหัวมาให้หนีบหน่อยแล้ว
เดี๋ยวส่งไปที่ Seed ช่วยเปิดด้วยนะครับผม ฝากฝากไว้เลยตอนนี้ถ้าเกิดอยากติดตามวงเรานะ สามารถเข้าเล่น Facebook ได้ฝากหน่อยละกันมาเจนต้าสามชาพัง แล้วก็นี่ครับโซเชียลเน็ตเวิร์กใหม่ล่าสุดที่วงเรามีครับเบิร์ดบอกเลยครับ
ไฮไฟครับผม
ครับผม
ไฮไฟเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเลย
ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผม
ครับผมอ่ะยังไงวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะก๊วนของเราที่มีชื่อว่าชายสุดพังกับหญิงสุดเพี้ยน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วพบกับเราได้นะฮะ กับรายการ The Jinx ก๊วนป่วนซ่านะครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาห้าทุ่มครึ่งทาง Modern Nine ที วี นะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดี พรุ่งนี้ขอให้ไม่ซวยนะจ๊ะ
แล้ววันนี้นะครับเราทั้งหกคนก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
จริง
วันเสาร์หน้าเตรียมพบกับก๊วนพิธีกรนายเอนเตอร์เทน กี้ ฝนใบเตย และพัตโต รับรองว่าทั้งป่วน ทั้งซ่า <laughs> กระจายกันแน่นอน
ชื่อเล่นของใครเป็นผลไม้ลูกใหญ่นั่นไงจริง
พี่ต้องทำได้ครับ สุดยอดจริง
ใช้มือขวาแตงโมให้แตก
โค้งโค้งเลยดีกว่า
คุณใช้คำว่าอะไรนะครับ
โค้งเลย
งานนี้ห้ามพลาดใครพลาด ระวังจะจริงนะจ๊ะตัวเอง